ค่ะ
หลังจากที่แต่งหน้ามาแล้วงานยกเลิก แล้วก็
อยากให้ดูหน้าก่อน
เก่งถึงเอาถ้วย
ว้า
ยังไม่ได้ถอดเนี่ยจากยางเลย
มาตัก
วันนี้มาแวะกินข้าวที่ร้านปูจ๋าโภชนานะคะเป็นกับข้าวเมนู
พอยัง ยัง โภชนาค่ะ
อุ้ยอยากกินอันนี้
ข้าวต้ม เป็นร้านข้าวต้มนะคะ
มีต้มยำ
ไม่เคยกิน
ทะเลนะครับแล้วก็ทะเล
อันนี้อะไร
กินแนเด้อมันผัดชาไหมพี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ปลาหมึก
โอ้สวยสวยสวย
เดี๋ยวมาลองชิมให้ดูนะคะ
มีนั้นด้วยนะ
มีเมนูอะไรบ้างพี่รีวิวก่อน ต้มยำกุ้งค่ะ เมนูประเทศไทย
นิดหน่อยเนี่ยบุ้วน
ประเทศร้อยเอ็ดค่ะ
อย่าลืม
คืออะไรอ่ะ
อย่างคืออย่างไอ
มันจืด
อ่าต้ม
ไหนต้มจืดค่ะ
อันนี้อะไร อันนี้อะไร
ผัด ผัดปลาหมึกใส่อะไรไม่รู้
ลดความอ้วนกี่โมง ลดความอ้วนกี่โมงหิวเข่าวครับ
ขอบคุณอาหารจากพ่อ
ขอบคุณค่าอาหารจากพ่ออมรินทร์ด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้เอามาเลี้ยงลูกๆ ขอบคุณนะคะ
ขอถ้วยค่ะ พ่อเติงกับแม่แหม่มมาจะตักให้ มาแม่แหม่มเอาถ้วยมา จะตักต้มยำกุ้งให้นะคะ
โอ้แซ่บ
โอ้ต้มยำกุ้งแบบ อันนี้สั่งมาจากออสเตรเลียนะคะ กุ้งตัวนี้
รีวิวด้วย
จำได้ เอาสดน้ำร้อน
ผมเนี่ยเอาไว้งานมืออื่นบ่เนาะเอาผมลง
นอนก็ฝากก่อนขั้นหัว
เอาอะไรมาอีกอ่ะ
อืม
เป็นตาแซ่บโอ้ยรับแล้วไง
อืม
อืมเรื่องผม
เราฮ้อน
อืมให้คุณไปให้คุณ
บ่
อ่ะแม่
รถให้คุณรถให้คุณเนี่ย
ไม่
อ๋อ
อย่าฝ่าอย่าฝ่าเธอมันสิตำกัน
ให้รีวิว
อืมไม่
อ่า
แซ่บ
บ้านว่าอะไร
เอาสองคนน่ะดี
พกใหม่ด้วยเหรอ
ถ้วยมันไม่มีไง
นี่นะคะ
อืมเชื่อดิบันนี้เขา
อยู่กับรายการคุณแหม่มรีวิวนะคะ
แม่ แม่ แม่อ้ำเร็วๆ
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยว
อืมอันนี้ก็แล้วกินพอดีเลย
คุณฮักแพงคะรีวิวหน่อย
อร่อยมากค่ะ
กินหอม
เดี๋ยวจะกินกุ้งให้ดู ในฐานะที่คุณแบบคนมากินกุ้งตั้งแต่น้อย
ไม่กินหัวมัน
อืมอืมอืม
อยากกินหัวกุ้งนะ
ๆอืม
ได้ไหม
อันนี้อร่อยกว่า
อร่อยกว่าต้มยำใช่ไหม
ต้นเอาอย่างพี่ตั้งไหน
เดี๋ยวตักเอานี่ก่อน
ฉันเอาอะไร
เป็นบ้านยังเอาไปทางไหนตั้น
เขียนถือบอก
อ่ะ
ฮะไปทาง
มันบ่ค่อยจัดจานเนาะ
เอาไปทางหน่วยเนี่ยเออตักเอาจะหน่วยกับแบ่งไปทางไหนตั้นมัน
เอาหมูนุ่มน่ะ
ไม่ได้นะคะแอดมินก็ยังไม่กินข้าวนะคะ
อืมมีมันได้กินข้าวเด้
เอาต่อไปก็ได้อ่ะเดี๋ยวค่อยถ่ายเราเดี๋ยวถ่ายต่อตอนกิน
อืม
เสียแปดนาทีมันเตะ
อีก
ไม่ถึงค่ะ วันนี้ขอสามนาทีพอนะคะพ่อพ่อแม่แม่
เอาต่อไปพี่
อืม
หน่อยเพื่อประเทศเขาออกจากกัน
เนี่ย
เอาอีกมาเลย
เนี่ย
อันนั้นให้เบิร์ดเธอกินหน่อยเดียวดิ
ไปทางไหนตั้นไหม
อร่อยเอาหมู
นี่มันทำอะไรเหมือนเราเราเกลียดเราไป
ก็ฟังได้ถึง
อืม
โอเคเลิศเลิศมากดู
อ่ะ
เนี่ยแอดมินทุกสถานการณ์เนาะแน่นอน
ต้มยำกุ้งแบบลองคอ รีวิวทางนั้นค่ะ
เนาะ
อ๋อเอาอีกพี่แหม่ม
เอาไม่มองลง
ไม่พอ
ยืดกันเอา
เดียว
เดียว
แต่ว่าอันนี้แซ่บอีหลีอ่ะผักก็แซ่บนะ
อันใด
ผัดเอาหมูเอาอีกไหมแซ่บแซ่บ
เออ
มันจะมีปลาหมึกผัดไข่เค็มแสง
เอาผักไหมคะ
อุ้ยสักก็ได้
นี่หลังนี่ก็เสียความพักสุดๆนี่
สักก็ได้เนี่ย
อืม
ขอโทษแม่หนูสักไม่ได้
ไม่รู้จัก
มันมาผัด
อะไรคือสักคะ
เขาเอาเขาเรียกว่าอะไร
เสียบ
ยำไปเลยหมูมันนุ่ม
บ่แมน
อย่าไปซับ
บ่แมน
ว่าได้มันเป็นเอ็น
บ่แมนเขาเอ่นว่าจัก
จักละแม่นบ้านนอก
อืม
หนูจักไม่ได้
แก๊กเลยนะ
รู้จักมาได้
อันนี้คือยังแต่งหน้าไม่เสร็จนะคะ แต่งหน้าได้หกสิบเปอร์เซ็นของใบหน้า
แล้วก็ล็อกหน้าไว้แล้วเรียบร้อย
พี่เดี๋ยวมีโทรศัพท์อีกเครื่องนึงไหมถ่ายรูปขอถ่ายรูปให้นะ
ก็คือท่านี้ได้เลย
อ่าให้ให้พี่ทำให้เดี๋ยวดูกินค่ะถ่ายรูปก่อนค่ะ
กินอิ่ม
เอา
ไม่ได้ขอบคุณพ่อพี่กดตรงนี้ กดตรงกลางอยู่
ตรงกลาง
ท่านี้ขอบคุณดีกว่า
โคราช
โบราณนะ
เปิดหม้อไม่มี
เอาส่วนนะ
วันที่สองเอาไหมเด้อ
วันที่สองเตรียมโชว์หรือเปล่า
น่าจะเอานี่แหละมั้งหัน
เอาสองเวที
สองวง
มันบอกเบรก
อืม
ขิงเนี่ยนี่เนาะโหขิงโหก่อน
วันที่สองสองเวทีนะ
อีหลีบ่
อืม อืม
น่าจะ
แล้ว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาหารมื้อนี้จากพ่ออมรินทร์ด้วยนะ
อ่ะ
ขอบคุณพ่ออมรินทร์นะ
ขอบคุณนะคร
ขอบั
บ
คะขอบคุณพ่อแม่ทุกคน
คุณค่ะ
ขอบคุณพ่อมารินนะครับผม
นะมื้อนี้สำหรับมาไลฟ์ ไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ขอกราบขอโทษขออภัยสำหรับวันนี้ที่ไม่ได้ ขึ้นเวทีเนื่องจากสถานการณ์พายุเข้านะคะ
ไม่ ไม่
ก็เดี๋ยวเก็บบัตรไว้ไปเบิ่งต่อวันที่วันที่สอง
วันที่สอง
สองเวทีค่ะ
สองเวทีค่ะ
แมนคุ้มแน่นอนเกินคุ้ม
เกินคุ้มเลย
เต็มที่
ใครอยู่ใกล้สามารถมาเต้นได้นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
แม่นติมันที่ตัวข่าวนะ
เมียนสองเวทีเลย
พอลงมาจากคุณ
อืม
พอแล้วเพิ่งบอกแม่คุณ
วันที่สองสองเวทีประกันกันเวทีนั้นก็บ่ต้องบ่ต้องเก็บตั้งกันเลย
เขาก็เสด็จโชว์เต็มสลับกันโชว์
แต่กว่าสิฮอดวันที่สองกันหลายมืออยู่ดิ
อืมบ่เป็นหยังเลยครับเพราะว่ามัน
แต่ว่าวงเราไม่มีงานไง
อืมบ่มีงานก็ตั้งกันแล้วเนาะ
เอาชั้นกันเลย
รู้จักบ่ได้
จองปู